อินดาคะเรามาร้องเสียงสัตว์กันดีกว่า ไหนกบร้องยังไงคะ
โอ้โอ้โอ้
อบอบอบเหรอ ไก่ร้องยังไงคะ
อีอีอี
เอกเอกเอกเป็ด
ตับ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 
กับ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 แล้ววัวร้องยังไงคะ
โม
โอ้โห สิงโต โอ้หมาร้องยังไงคะ แล้วม้าม้า <laughs> แล้วเสือ โอ้โห แล้วแพะอะแพะ แล้วม้าม้าม้า อ๋อเหรอ แล้วไก่อะ
อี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 
เป็ดเป็ด
ตับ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 
<laughs> แมวแมว
เมียว
โอ้ ลิงอะ <laughs> ปลาร้องยังไง <laughs> ปลาร้องได้ไหม
ตับตับตับ
โอ้ มั่วแล้ว เอาบ๊ายบายก่อน good night ค่ะ อ้าเหอ good night อ้าเหอ